นี่ครับ ตัวนี้อยู่กันที่ 1911 มากครับ แต่ตัวนี้มันจะขนาดเหมือนมันจะเล็กลงไปหน่อยนึง นะครับ ตัวนี้วัสดุนี่เป็น บอดี้โลหะนะครับ นี่ ทั้งชุดนะครับ บนล่างนะครับ แล้วก็มีตัว safe slide ด้วยนะครับ เหมือนตัวใหญ่อะแต่ตัวใหญ่มันจะมี ช่องตรงนี้ที่เป็นเหมือนช่องคัดปลอก แล้วก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งแปะ แต่ตัวนี้แค่ไม่มีนั่นเองนะครับ ก็ง้างงกได้เหมือนกันครับ เฮ้ยแต่ตัวนี้ไกมันเหมือนจะเป็นโลหะว่ะ <laughs> นะครับ นะไม่มั่นใจนะตัวนี้นะ น่าจะเป็นพลาสติกนะผมว่าแต่มันกัดลายไม่ได้นะเฮ้ยเท่ดี นะครับอ่ะเดี๋ยวไป ดูแมกกาซีนตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะแต่ถ่วงเหล็กมานะครับ ถ้าตัวใหญ่มันจะเป็นโลหะทั้งหมด นะครับ แต่ตัวนี้มันจะเหมือนกับเป็น แมกกาซีนพลาสติกอย่างเดียว ที่เหลือก็คล้ายๆกับตัวใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยว เราลอง test FPS กันดูสักหน่อยนะครับ ด้วยลูกกระสุนธรรมดา นะครับ เพราะพวกนี้มันก็จะยิงด้วยลูกกระสุนธรรมดานั่นแหละ นะครับ เป็นระบบชักยิงทีละนัดนะครับ ลองมาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ141ครับผม149นะครับ 149.2 นะครับ 156 นะครับ อ่ะหมดแล้วนะครับอ้อตัวนี้ลืมบอกนี่มันมีเกลียวปากกระบอกด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นโลหะนะครับแต่หมุนออกได้เนี่ย หมุนออกได้นะครับ เป็นโลหะแค่นิดเดียว <laughs> ช่วงหนึ่งนะครับ ประมาณนิ้วโป้งหนึ่งได้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก็สวยดีนะใช้ได้นะครับ มีหลายส่วนที่เป็นโลหะนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ